สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามา ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่น ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราพามาทดสอบ โฟร์ wheel ของ Strada คันนี้ คันนี้เป็นปี สองพันหนึ่ง นะครับ เป็น Grandis นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อเครื่องยนต์ สองพันแปด นะครับ มีอินเตอร์เทอร์โบนะครับ คันนี้จริงๆอ่ะลูกค้ามัดจำมาแล้วเมื่อวานนะครับ แล้วก็ให้พี่ชายในการเปลี่ยนของเหลวให้ทั้ง ห้า อย่างเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเพลาหน้าเกียร์โฟร์นะครับ ส่วนนะฮะลูกค้าก็ยังไม่ได้เห็นการทดสอบ โฟร์ wheel นะครับ ผมก็เลยจะพามาลองวันนี้นะสถานที่ตรงนี้นะฮะนี่ครับแถวนี้นะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงคันนี้มาชมสภาพนะฮะสภาพรถคันนี้ก็คือเป็นสีเดิมสวยทั้งคันนะครับ ส่วนการใช้ โฟร์ wheel คันนี้นะครับ เนื่องจากลูกค้าไปใส่ล้อแม็กยางใหม่ล้อใหม่มานะฮะก็จะเป็นออฟโรดสวยๆแบบนี้นะครับ แต่การจะใส่ โฟร์ wheel ลูกค้ามาติดตั้งในส่วนของตัวฟรีล็อกนะครับจำเป็นที่จะต้องบิดฟรีล็อกก่อนนะครับ แต่ต้องเปิดฝาครอบตัวนี้นะฮะหรือว่าไม่สะดวกในการไม่ต้องการความสวยงามเอาฝาตัวนี้ออกก็ได้นะครับนะฮะโอเคนะฮะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเอาประแจแป๊บหนึ่งนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับก็ ไม่ใส่ก็ได้นะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับเราก็ขันออกนะครับผมนะฮะขันตัวน็อตมันจะมีแค่สองตัวนะครับน็อตจริงมีสองตัวเป็นล้อคอสมิทนะครับนะฮะก็ ชุดล้อก็มีหมื่นปลายยางก็มีหมื่นปลายนะครับชุดนี้ลูกค้าใส่มา สามหมื่น กว่าบาทนะครับผมนะฮะ ลูกค้าเอามาตีเทิร์นนะครับนะฮะวิ่งจากปทุมมานี่สองรอบรอบแรกมามัดจำ ดี โฟร์ ดี ผมนะฮะรอบที่สองลูกค้าก็มารับรถนะครับขับมา ระบบความร้อนไม่มีปัญหานี่ครับถ้าไม่ใส่จริงๆมันก็จะประมาณนี้จริงๆก็สวยอยู่นะครับจริงๆก็ยังสวยอยู่นะครับแล้วก็ทีนี้นะฮะ เราก็ตำแหน่งตอนนี้นะครับเราก็จะบิดมาให้มันตำแหน่งล็อกแบบนี้นะครับผมนี่คือล็อกนะฮะ ไฟฟรีล็อกที่เขาติดตั้งมานะฮะข้อดีของเขาคือ ลดการสึกหรอของเพลาขับด้านหน้านะครับแล้วก็ ช่วยในการประหยัดน้ำมันเพราะว่าไม่มีโหลดมาขับนะครับ อ่ะโอเคนะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็ ขันออกเช่นกันไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยุ่งยากแต่เวลาขันอย่าขันแน่นมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพลาสติกตัวครอบมันจะแตกนะครับนะฮะ นี่ครับผมหมุนออกง่ายๆแบบนี้ นะแต่ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้นะครับเราก็ใส่ไว้ไม่เป็นไรนะครับมันไม่ได้ยุ่งยากมากเกินไปนะครับ นี่ครับประแจก็เป็นหกเหลี่ยมแถมมาด้วยนะครับ อ่ะโอเคอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นลืมบิดออกนะครับ อันนี้น่าจะเข้าล็อกแล้วนะครับผมนะฮะ ฮะทีนี้นะครับผม เราก็ จะ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่ะทางนี้นะครับตากล้องเดี๋ยวจะสตาร์ทรถแล้วก็ใส่ โฟร์ wheel นะครับให้ดูก่อนนะครับ อ่าเราจะเข้า โฟร์ wheel เลยนะครับ ตำแหน่งตอนนี้เป็นตำแหน่งล็อกแล้วนะครับล็อกก็คือ โฟร์ wheel เข้าเรียบร้อยนะฮะ นี่ครับมาดูนะฮะ เราก็นะครับมาดูนะฮะ อ่าขอปิดเพลงก่อนนะครับผมนะฮะขออภัยด้วยขอปิดเครื่องเสียงก่อน เราเข้า โฟร์ wheel นะฮะตอนนี้ก็ใส่เกียร์ว่างเหยียบเบรกนะฮะเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ตอนนี้ตำแหน่งสอง high นะครับผลักขึ้นมาก็จะเป็นสี่ high แล้วก็ขึ้นไปสุดนะครับขึ้นไปสุดก็เป็นสี่ low นะครับผมนะประมาณนี้นะครับยังไม่เข้าเกียร์ นะฮะ โอเคนะครับ
ใช่ ปั่น มาแล้วมาแล้ว กำลังมากำลังมา
ก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนการออกโฟนะครับ การออกฟรีล็อก ก็ จะต้องปิดนะครับนะโอเคจะเอากล้องตัวนู้นมาเลยตัวนี้ปิด
ปิดปิ๊บยัง
ปิดปิดเลยแล้วส่วนการปลดฟรีล็อกนะฮะเราก็ นะฮะถ้าหมุนยากบางทีมันก็หมุนยากบางทีก็หมุนง่ายนะครับก็เตรียมอุปกรณ์สักหน่อยนะครับหมุนตำแหน่งฟรีนะครับเพื่อเวลาล้อหมุนนะฮะจะไม่ได้ไปส่งกำลังไปหาเพลานะครับนะเพื่อลด การสึกหรอแล้วก็ให้ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับผมนะฮะ โหลดปกติล้อหน้ามันจะปั่นอยู่แล้วเวลาเราวิ่งนะครับมันก็จะถ้าเราไม่ใส่ฟรีล็อกมันก็จะช่วย ไปปั่นมันก็จะไปปั่นตัวเพลาขับด้วยทำให้เกิด นะ ภาระของตัวของมันนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ นะฮะส่วนการออกโฟก็ปลดนะฮะปลดลงมาก็จะเป็น สี่แล้วก็ปลดลงมาสองนะครับนะฮะ ก็ไฟถ้าเดินหน้าถอยหลังลองดูนะครับ ถ้าไม่หายนะฮะเราก็ดู ที่คันเกียร์อีกทีหนึ่งนะครับ ในการออกนะครับผมนะฮะออกช้าๆแล้วกัน นะฮะ แต่บางทีมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ Strada ก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับคันนี้ก็ติดจองอยู่ถ้าลูกค้าเปลี่ยนใจยังไงค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งของเหลวเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับผมนะฮะส่วนการขับขี่ ถนนเรียบธรรมดาอัตราเร่งดีขับดีนะครับคันนี้ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ